ครับสวัสดีพี่น้องครับ มาดูกันอีกคลิปหนึ่งครับ มาดูฝั่งนี้ครับผมเมื่อกี้ดูฝั่งทาง ซานี่ ห้าร้อยครับ มาดู เก้าห้าสองศูนย์ อี ครับ เก้าห้า เก้าห้าสอง อี นี่เป็น เจ้าลองกองครับ หรือว่าหลิวกงครับ นี่ก็ซานี่เหมือนเดิมครับ อ๋อลิปเปอร์ครับ ลงลิปเปอร์ครับ แต่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ ทีมนี้ โอ้ลิปเปอร์มัน มันตะฮักอะ บุ้งกีเอาไม่ลงครับเอาลิปเปอร์ครับ โอ้ ทางนี้ นี่ก็ห้าร้อยกันครับ ก็ห้าร้อยเฮดเหมือนกันครับคันนี้ครับ อ่าปวดโป้เลยพี่น้อง มีแคทอยู่คันเดียวครับ แคทบุ้งกีเล็กไปหน่อยครับ เป็นงานเปิด เปิดหน้าดินครับ ของ ทำ ทางรถไฟครับผม โอ้รถหน่อยรถสองร้อยรถ ขนาดยี่สิบตันเนี่ยพี่น้องผมว่ากินยากครับงานนี้ครับ กินไม่กินยากครับกินยาก ดูครับ โอ้ ถ้าสมมติว่า จ้างเรามาทำงานแบบนี้นะครับ ถ้าได้ สมมติว่าได้ ค่าคิวแบบ ธรรมดาครับค่าคิวแบบตักดินธรรมดานี่ ขาดทุนแน่นอนครับ ป๊าดแผงไอ้ หม้อน้ำคือใหญ่เลยวะ สูงเทเลอร์ขึ้น ครับจากข้างหลังครับ น้ำหนักไม่รู้เท่าไหร่นะตัวนี้เนี่ย ถึงห้าสิบไหม ห้าสิบสองตัน เก้าห้าสอง เก้าห้าสองนี่น่าจะหมายถึงรุ่น รุ่นห้าสิบสองตันครับ อันนี้ลงมาแล้วครับห้าสิบตันลงมาแล้วครับ แค่นี้ก็ตัวใหญ่มากแล้วนะ ลงกีมาหือมาจริงๆ โอ้มาทำทางให้กับรถดำครับ น่าจะเอาไป ขุดสาเบิ่งเด้เนาะพี่น้อง เห็นไหม กินน้ำมันวันละสี่ร้อยลิตรครับผม ถ้าขุดสระ สองพันห้าร้อย จะใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่ยเสร็จเนี่ยรุ่นนี้เนี่ย สามชั่วโมงเสร็จไหม สี่ชั่วโมงเสร็จไหม ถ้าไม่เกินสี่ชั่วโมงเสร็จนี่ผมว่า ผมว่าไม่ไม่ถึงสองร้อยลิตรนะ ชั่วโมงละห้าสิบลิตร คงไม่ถึงหรอกครับชั่วโมงละห้าสิบลิตรนี่ อันนี้เดานะพี่น้องนะ สูสีครับประมาณ ชั่วโมงละห้าสิบลิตรสี่สิบลิตรห้าสิบลิตร ย่างลงมาลูบตรงนี้ก็เบิดแล้วน้ำมัน สิบลิตรแล้วครับ เอาตักใส่ลูกพี่ป่ะเนี่ย โอ้ วันหนึ่งงานเดินไม่เยอะนะเนี่ย ทำอย่างนี้ครับ ถ้าจะขุดแบบ คิวละสามสิบบาท เหมือนอย่างที่เราไปขุดดินธรรมดานี่ครับ ขุดขนคิวละสามสิบบาท ยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาทนี่ ไม่ได้แน่นอนครับ งานนี้ โอ้ เออมันขึ้นได้เนาะ ตัวใหญ่อย่างนี้นึกว่าจะขึ้นลำบากก็ยังขึ้นง่ายอยู่นะ ลมถอยเสียทางมากนี่ห่อนวืดเลย เครื่องยนต์ ห้าหกสูบแน่นอนครับ รุ่นนี้ครับ สร้างที่ยืนให้ตัวเองครับ จะยืนตัก สิบล้อไม่มีครับ สิบล้อไม่มา สิบล้อน้อยครับ